ผลใหญ่เนี่ยคือไปเกิดในเทวโลก อานิสงส์ใหญ่คือได้อริยบุคคล พระศาสดาบอกว่า ต้องวางจิตให้ถูกต้อง โยม
แม่ก็ตักให้มัน
ถ้าโยมวางจิตไม่ถูกต้อง โยมก็จะได้อานิสงส์ใหญ่
ที่ตักของเขาอยู่ใส่ใน
วางจิต
ก๊อฟมาตักอาหารไปทานแล้วลูก
ตักอาหารเลยลูก มา ถ้วยชามมีถาดมี
เนื้อถ้วยชามอะไรกัน
ถาดลุ้มตักเลยครับ
แล้วอีทไปไหนอ่ะ อีทไปไหนอ่ะ
มันก็ตักเป็นกับข้าวไง
ตักเป็นกับข้าวที่ก็ไป
ตักรวมๆเลยอยากได้อะไรก็ตัก มาทานให้ลูกนะขึ้นดอกไม้ ไม่ใช่ลูกอันนั้นไม่ใช่ เอาถาดหลุมอ่ะ นั่นน่ะถาดหลุมน่ะ
อ๋อ
เต้ย มาตักอาหารเลยครับ
มา
มา
ไอ้ยังกินตักเป็นใส่ถาดอ่ะ
ก็ใช่ตักใส่ถาด เห็นแล้วยังอ่ะป้าเห็นแล้ว เห็นแล้ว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  โอเคไปโลด ไปโหลดไปโหลดไป ไปนี่
การเอาจิตมาตั้งไว้ในกายเรียกว่าเอาจิตกลับมาสู่ภพของตน ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ที่จิตดวงอื่นเนี่ยจะมาแทรกเข้ามาในอัตภาพของเรา สัตว์ได้อัตภาพใดจะได้อัตภาพนั้นจะไม่สามารถได้อัตภาพอื่น พรหมได้อัตภาพความเป็นพรหมก็ไม่สามารถมาได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ได้ นะมนุษย์ก็ไม่สามารถไปได้อัตภาพความเป็นเทวดาได้นะ การได้อัตภาพพระเจ้ามี3อย่าง อัตภาพที่เป็นมหาบุรุษธาตุสี่ อย่างที่สองสำเร็จด้วยใจอย่างที่สามสำเร็จด้วยสัญญา และสัตว์เหล่าใดได้อัตภาพใดแล้วจะไม่มีทางได้อัตภาพอื่น ดังนั้นไม่ต้องกลัวมีใครมาแย่งอัตภาพเรา นะ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราดึงจิตกลับมาอยู่ที่กายเราแล้วทุกอย่างปลอดภัย นะไอ้เรื่องอมนุษย์จะเข้ามาเบียดเบียนอะไรไม่มีปัญหานี่วิธีแก้ง่ายๆนะ ดังนั้นโยมไปเจอคนผีโค้งผีเข้าอะไรเนี่ยให้เขารู้ลมหายใจไว้ดึงจิตเขากลับมาอยู่ที่กาย จิตมันเริ่มฟุ้งออกไปแล้วไง แค่นั้นนะเดี๋ยวหาย ให้เขามีสติ มีสติขึ้นมา มีวิธีแก้ง่ายๆนะ
รู้จักคุณเฮเลนหน่อยลูกสหบดีมหาศาล
สวัสดีค่ะสวัสดียินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะ
อืม
คุณแม่เขาพูดถึงอยู่ว่าเป็นลูกสะใภ้ของแฟนคุณสุนิตใช่ไหม
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กดดูแล้วช่อง
กดซูนิเจอใช่ไหมคะ
channel เมื่อกี้ เห็นแล้ว โอ้โห คนตามมาเกือบล้านแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้น่าจะ800,000แล้วมั้งคะ
เออ 8.7แล้ว ก็เลยว่าโอ้โห
แปด
ต้องเรียนรู้ด้วยกัน
ค่ะ
จริงๆมีช่องอยู่แต่ยังไม่มีคอนเทนต์ยัง
<laughs> อ๋อ ทำ เลยค่ะก็หาคอนเทนต์ที่เราถนัดอะค่ะ
เออ
อืม
ไม่รู้ยังหาตัวตนตัวเองไม่เจอ
อ๋อ หนูก็เหมือนกัน หนูก็ทำพอๆกับแฟนหนูแหละค่ะแต่ว่าคือเราทำงานประจำอะนะอย่างแฟนหนูเขาก็ออกไปอย่างนี้ตลอด
เนี่ยดูคอนเทนต์ของคุณสุนิตไม่เห็นมีอะไรเลยเนาะ
ก็แค่กินกินยำยำ
จับตีอื้อ
<laughs> กิน
จับมั่วกันไปหมดยังมีคนตามก็เลยว่าเอ้า
ใช่ ใช
มัน่ง่ายขนาดนั้นเลย easy ขนาดนั้นเลยวะ
ใช่ใช่ค่ะไม่ใช่เรื่องยาก
<laughs> อันนี้ ช่องของคุณชื่ออะไร
จันทิมาทราเวลค่ะ
อ๋อเดี๋ยวดูค่ะ
ลองกดเข้าไปดู แต่พูดถึงแล้ว YouTube มันก็ต้องลงมือทำนะคะคือถ้าเราคิดจะทำเราก็ต้องทำเลย
คิดอย่างเดียวไม่ได้เนาะ
คิดอย่างเดียวไม่ได้มันจะไม่มีรายได้
Channel ไหมจันที่มา
จันทิมาเป็นภาษาไทยลองกดดู
อ๋อ Travel
ทราเวล
ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
จันทิมา Travel เนาะ
ใช่ค่ะ
ประเทศ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมันจะเห็น อ่ะอันนี้ที่รีสอร์ท
อ๋อ
อ่ะอันนี้ใช่ แต่ว่าต้องกดถ้ากดเพื่อที่จะติดตามเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูให้
ได้ อยู่รู้แต่อันนี้ไม่ใช่ของคุณ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ได้เดี๋ยวขึ้น
จันทิมาทาว Channel นะคะตอนนี้ อาหารของ พระก็เสร็จแล้วนะคะก็ตอนนี้เราก็เอามาตั้งไว้ที่โต๊ะแล้วนะคะอันนี้ก็ พร้อมแล้วนะคะ ก็ เมนูมื้อนี้ก็จะมี ปูนึ่งนะคะกุ้งชุบแป้งทอดปูผัดผงกะหรี่นะคะแล้วก็กุ้งผัดพริกไทยดำ
อันนี้อาหารทะเลมาทางเดียวกันนะลูกนะ
กุ้งอบเกลือ นะคะ
นะ
นี่ แล้วก็มีหมึกต้มหวานด้วยอันนี้ก๊อฟเดี๋ยวก๊อฟเอาไอ้ต้นหอมผักชีมาโรยหน้าหน่อยได้ดูสวย
อาหารทะเล เอามาทางเดียวกัน ตัวใหญ่ไหม
ต้องกินยาคูเยอะๆพ่อหมอสั่งนะ
นะคะ
ตอนนี้ที่แม่รักษา
ก็การถวายพระที่นี่ก็คือ พระภิกษุก็จะเดินมานะ แล้วก็ตักอาหารตามที่ท่านประสงค์จะฉันนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแถวทางประจวบ เราก็จะ เอาไปถวายเป็นชุดๆนะคะก็คือ
ไม่กินข้าวดึก
พระจะนั่งเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็ เราก็จะเอาอาหารไปถวายตั้งเป็นชุด ก็นั่งฉันพร้อมกันนะคะ แต่ที่นี่ก็คือตาม ความประสงค์ของพระภิกษุสงฆ์นะคะ ว่าจะฉัน อาหารแบบไหน ก็จะมาแล้วก็ตักใส่บาตร ของท่านนะคะ
ไอ้ก่อนยังไม่มี
อันนี้ก็เป็นโรงเรือนนะคะสำหรับ สำนักสงฆ์
แต่เจ้าของหมารถไถ
พระอาจารย์ปรีชานะคะ เรา
ก็เนี่ยนาเขาติดกับเรา
ก็จะมีโรงครัวโรงทานนะคะ
ติดเลยเหรอ
ก็จะทำเป็นอยู่ตรงนี้
ที่อ้อยเขาเนี่ยปลูกอ้อยเขา
อ๋อ นั้นทำปุ๋ยหมักด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ดีจังเลย เศษอาหารก็เอาไปทำปุ๋ยหมักเนาะ
ผักเศษอาหาร
เขาก็คนรวยสิ
แล้วก็เมียเขา
แล้วที่ป่านั่นก็ของเขาเหรอลูก
ไหนขึ้นไปนู่นเหรอ ให้ติดถนนแล้วก็ของเขา
เดี๋ยวเราไปดูก็ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ที่เราปลูกกันวันเมื่อคราวที่แล้ว นี่เมื่อคราวที่แล้วเรามาปลูกต้นโพต้นไทรกันนะคะ แล้วก็ต้นพวงแสดเพื่อที่จะทำประตูเข้าตรงนี้
โรงเสื้อผ้าหรือผมบนศีรษะ
นู่นตอนนั้นต้นพวงแสดทำเป็นโค้งประตู
สาวกบอกรีบดับไฟก่อน
โอ้วันนั้นมาไม่เยอะขนาดนี้เลยนะพวก
จะไม่
อู้นี่ดูสวย
ใส่กับ ไฟที่กำลังลุกไหม้โพรง
อันนี้เป็นสระน้ำ
แต่เขาจะมา
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นพวงแสดวันนั้นที่เราเอามาก็ทำเป็นประตูโค้ง
ความทุกข์ทรมานของเขาจะเป็นความทุกข์ทรมานครั้งสุดท้ายในชีวิต
แล้วก็ตรงนู้น
ที่สุดแห่งการถูกทิ่มแทงด้วยหอกเหลาย่อมไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย มันไม่จบประโยชน์
นี่เห็นไหมอุ้ยสวยอ่ะ ตอนแรกมาไม่ได้เป็นกอสวยขนาดนี้เลยนะ วันนี้สวยหมดแล้ว
รู้อริยสัจก่อน
อันนู้นคือต้นไทรวันนั้นเราเอาต้นไทรมาปลูกกันตรงนู้นนะคะ นี่
อันนี้มาปลูกหมดเลยเนี่ย
ดังนั้นถ้าใคร
ไม่ใช่ต้นไทรอันนี้ก็คือ
ตายเป็นอย่างนี้
มีคนนำมาบริจาคแล้วก็มาปลูกมาอะไรกัน
เหตุปัจจัยที่ถูกต้องต้องสร้างอย่างนี้ผล
นมัสการค่ะ อันนี้พระภิกษุสงฆ์นะคะ ที่จะออกไป
คำที่ออกจากปากของพระผู้มี
บิณฑบาตอาหารเช้านะคะ
และนี้เป็นปาฏิหาริย์ที่ น้อยคนนักจะรู้ว่ามันคือปาฏิหาริย์
นี่ เป็นดอกแล้วนะคะ อันนี้พวงแสด ที่เรามาปลูกกันกับ
การแสดงฤทธิ์ได้
ครอบครัวสุนิจโจนะคะ พี่ดาวด้วยวันนั้น นี่เห็นไหมสวยไหมก๊อฟ
ที่เป็นปาฏิหาริย์มอง
นี่ออกดอกแล้วด้วย
เดี๋ยวก็ขึ้นนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วเด็กก็ขึ้นก็ทำเป็นประตู
แสดงฤทธิ์สิมันต้องรู้จิตสิ นะ แต่พระองค์สรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์ตัวนี้ทำให้เราเข้าถึงอมตะความไม่ตายได้ ไม่ต้องตายต่อไป แต่ไม่ใช่ให้ของที่มันต้องตายไม่ตายไม่ใช่ เพราะร่างกายจิตใจมันไม่ใช่ของเรา นะ จริงๆสภาวะเดิมของเราที่เป็นสภาวะเป็นนิพพานมีอยู่แล้ว
ติดเขาด้วยนะคะเป็นไงน่าอยู่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำ
เพียงแต่เรา เข้าไม่ถึงมัน ไปพอใจขันธ์ห้าซึ่งเป็นของเกิดแก่เจ็บตาย
เขตสงฆ์
เขตสงฆ์นะคะ
พระองค์จึงให้ปล่อยวางขันธ์ห้าอย่าเพลินกับมัน
อันนี้ก็จะเป็นของกุฏิพระนะคะ
เนี่ยหลักของ
สำนักสงฆ์แห่งนี้นะ ตอนนี้มีพระทั้งหมด
โสดาบันบุคคล
8 รูปนะคะ
อริยบุคคลขั้นต้น ไม่ได้วัดกันที่คนนี้ทำปาฏิหาริย์
มีคนมากางเต็นท์ด้วยเขาดูดิ
คนนี้ทำวัตถุ
นะ เฮ้ยดีจังเลยนะ มากางเต็นท์นอน
อริยบุคคลเนี่ยที่เจ้าตรัสไว้50 กว่าอริยะ
นี่
แล้วไง ที่อยู่โสดาบันบุคคล ตัวนี้ ต้องการเป็นอริยบุคคลขั้นต้น
นี่ไปดูตรงนี้ดิ
การบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แน่นอน ศีลห้า
ต้นไม้เยอะนะ ก็จะดูร่มรื่น
อย่างที่สองมั่นคงในพระรัตนตรัย พระพุทธธรรมพระสงฆ์อย่างมั่นคง เมื่อเชื่อแล้ว พระพรหมพระ
ตรงนี้ก็จะเป็น
เจ้าแม่เจ้าพ่อเทพ
อ๋อ อันนี้เป็นที่พักสงฆ์นะคะ แล้วก็ ฆราวาสด้วยนะคะ ตรงนี้คืออะไรก๊อฟมาดูดิ ตรงนี้คืออะไร ใครรู้บ้างว่าตรงนี้คืออะไร อุ๊ยมีปลวก อะไรก็ว่าคืออะไรตรงนี้
อืม
ฮะ ทายอะให้ทายไม่รู้
ร่องน้ำเปล่า
ร่องน้ำเพื่ออะไร ทำอะไร ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอ ไม่ใช่ที่เขาเดินจงกรมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเหรอ คืออะไรล่ะ เป็นทางแบบนี้ อยู่ติดเขาเลยนะคะ แถบนี้ ป่าเขาสวยงามน่าอยู่มากเลยนะคะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ที่เดินแบบ ไม่ใช่ที่เดินจงกรมเหรอ
ใช่ไหม น่าใช่ใช่ไหมขาเดินกลับอะไรเงี้ย
<laughs> นะ ใช่ไหม ถ้าเดินจงกรมเนี่ย เดินเดินมา ใช่ไหม แล้วก็เดินแบบนี้
ใช่ปะ
น่าจะใช่อยู่ คิดว่านะ ที่เดินจงกรม นี่ครับ วันนี้เราก็พามาชมสำนักสงฆ์พระอาจารย์ปรีชานะคะ นุ่นเรียกอีเทียตัวเอง จันทิมา YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ จันทิมา Travel Channel YouTube นะคะ ก็เราก็พาท่านมาเที่ยวอีกแล้วนะคะ ที่สำนักสงฆ์พระอาจารย์ปรีชาค่ะ เป็นยังไงบ้าง ดูสิคะความเปลี่ยนแปลงกับครั้งแรกที่เรามากับครั้งนี้นะคะ วันนี้มีกิจการอะไร มีกิจกรรมอะไรตรงนี้คะ มีกิจกรรมอะไรตรงนี้คะ
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นที่ตรงล้างบาตรนะครับเช็ดบาตรนะครับ
อ๋อ ล้างบาตรเช็ดบาตร น่าอยู่
บรรยากาศร่มรื่น
อันนี้จะเป็นต้นยางเหรอคะ ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกัน
ต้นสักหรือต้นยาง
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ ต้นสักใช่ไหม นู่นพระอาจารย์มาแล้ว พระอาจารย์ปรีชามาแล้ว
อะไรนะ
พระอาจารย์ปรีชามาแล้ว
เราต้องมาที่นี่เหรอ
ฮะ
เราต้องยกกับข้าวมานี่ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเขาจะไปบิณฑบาตเองตรงนู้น แต่
ขึ้นไปไหน เหรอ
เราน่าจะมาฟัง
ไปไหว้พระใช่ไหม
ไหว้พระตรงนี้ นี่มาแล้วนะคะ นี่เต้ย เป็นโค้งนี่ที่ป้าเล็กมันปลูกไว้เมื่อครั้งที่แล้ว เป็นประตู
เดี๋ยวขึ้นแบบ
สวยมากเลยเนี่ย พุ่มใหญ่มาก กอใหญ่มากเลยอ่ะ
ไหนบอกย่าไปดูเลยนี่ไง
เห็นเดินอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ จันทิมาทาวเวอร์ Channel นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลา พระสงฆ์ไป รับ บิณฑบาตแล้วนะคะ
ให้ได้เห็นสงฆ์
ขอโอกาสถวายภัตตาหารแด่ท่านพระ
ชนิดไล่แมงวันอยู่นั่นแหละ
กลับบ้านไปหาหมอ ตรวจเบาหวาน
ปกตินะ
หวานขึ้น
คือกับปกติ
เบาหวานสิอ่านโทษแม่
โอ้โห
อย่านะ
แม่ แม่
จ๋า
ขออันหนึ่งเนี่ย
ขออะไรคะ
ขอให้แม่แอดเอาข้าวเกรียบปูนฉันมาปั่น
ไม่ได้ค่ะข้าวไม่ได้ค่ะ ปั่นไม่ได้ค่ะ
มันเป็นเขา
จ้า
มันต้องปั่นเป็นพวกผลไม้เป็นเนื้อ
จ้า
แต่ว่ามันเป็นใบเตย ฉันทำขนมด้วยใบไม้นะแม่แอนนะ
จ้า
ฉันเลยอยากให้แม่ปั่นใส่
งั้นเอาแต่ใบเตยมาเนาะ
ใบเตยฉันมาปลูกไว้ต้นเดียว ใบที่บ้านเป็นป้าอยู่กับยา เอาเรื่องเดี๋ยวมาให้เด้อใบเตยเด้อ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าแม่แอนจะอยู่ไหม
ค่ะแต่อันนี้อยู่ค่ะ อุโบสถ
มันผ่านไหน เอาเป็นปั้นน้ำมั้งมันแบบไหน
ไม่เอาแล้วแต่แม่ เอาผลไม้มาด้วยก็ได้ จะปั่นให้ตามเจตนารมณ์เลยค่ะ
ฉันก็ได้ก็กล้วยหอมมากเลยหอมมากเลยคือจะหอมไม่ตัวเองนะ
เจ้าของรีสอร์ททำเองเลยนะ
ก็หอมมาแต่ไกลเลยเนาะ
เจ้าของรีสอร์ททำมาทำเอง
ที่เป็นแก้ว
ทางลงไก่
ไป
ตามที่
อยากไปเห็น เห็นแต่กระลองพุ่ม
ยกไปช่วยก็ได้
ต้องเอาไปถวายที่นู่นใช่ไหมเนี่ย เอามาเอาอันนี้ไปถวายนู่น
สองคนไปเลยค่ะลุง
สองคน
ต้องบอกด้วยนะ ต้องบอกคนเนี่ย ต้องรู้จักที่เราเดี๋ยวพระอาจารย์ต้องบอก เป็นบ่รู้คนอาจารย์ต้องบอก
18นะ นะโม เอาท่าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บทปฏิจจสมุปบาทอิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทัง เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย
ก็ไปเอาให้พี่ให้ค่ะ
จึงมีสังขารทั้งหลาย
มาตักข้างล่าง คนละสองเล่ม
สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย
ผลใหญ่เนี่ยคือไปเกิดในเทวโลก อานิสงส์ใหญ่คือได้อริยบุคคล พระศาสดาบอกว่า ต้องวางจิตให้ถูกต้อง
ก๊อฟมาตักอาหารไปทานแล้วลูก
ตักอาหารเลยลูก ถ้วยชามมีถาดมี
เนื้อถ้วยชามอะไรเนี่ย
ถาดมีตักเลยครับ
แล้วอีทไปไหนอ่ะ อีทไปไหนอ่ะ
เป็นกับข้าวเนี่ย
ตักเป็นกับข้าวที่ก็ไป
ตักรวมๆเลยอยากได้อะไรก็ตักมาทานให้ลูกนะขึ้นออกมา ไม่ใช่ลูกอันนั้นไม่ใช่ เอาถาดหลุมอ่ะ นั่นแหละถาดหลุมน่ะ ถาดหลุม เต้ย มาตักอาหารเลยครับ
มา
มา
ไอ้ยังกินตักเป็นใส่ถาดอ่ะ
ก็ใช่ตักใส่ถาด
จัดงานกฐินประชุมสงฆ์สถานที่คนนี้นะ กับท่านปลัดกับกลุ่มทหารคนนี้เลยคุมทหารคุมปลัด คุมปลัดอีกที เพราะปลัดไปทำงานเนี่ย คนนี้คือรีไทร์แล้วก็เลยแบบคุมปลัดอีกทีคุมทหารอีกที ช่วงนั้นเพิ่น แบบเพิ่นเฮ็ดหน้าหรือเพิ่นไปถอนหญ้าให้เพิ่นก็ได้ของ แล้วนี่ก็เฮ็ดที่เก่า อันนี้มาประชุมรวมกับกันเนาะ โอเคเลย แต่ว่า ท่านในว่าจังไหน ว่า4 โมง จังว่าฉันก็มา
ตอบแทนบุญคุณบิดามารดา
อาจารย์มากวด มากวดสนาเดี๋ยวนี้
ไม่เอาได้ ไม่เอา ขอเป็นโยมธรรมดาค่ะ
ไปหอดไห้พอดีคุณแม่โทร
ไม่เลี้ยงส่งตัวแทนไปคนอยู่นี่ไปนั่งฟัง
ออกจากวัด
ใช่
นี่คือความจริงเขาทำอะไรเราไม่รู้นะแม่เนาะ
เพราะว่าสิเป็นเรื่องที่คุยกัน
เราก็จะได้ทำตามที่ท่านบอกไว้ไงว่าแบบไหนไง
ส่งมาใส่พลังใส่กันนะ
คุณเล็กมา ค่ะ